สวัสดีค่ะ ขยันเที่ยวชาแนลค่ะ วันนี้เราจะมาแบ่งปันบอนสีกันอีกแล้วนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ วันนี้ก็มีหลากหลายเลยค่ะ มีสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ท่านผู้ชม แล้วก็มี เขาน้องเขาข้างบ้านนะคะเขาก็เอามาฝาก บอกว่าขายให้เขาหน่อยนะคะ คุณผู้ชมมาดูกันค่ะ คุณผู้ชมค่ะสวยจังเลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะดูดิ สวยเนาะอันนี้อีเหนาขาวค่ะ อันนี้50 บาทเด้อเขาขายที่50 บาทค่ะ คุณผู้ชม สวยๆเลยจ้า อีเหนาขาวนะคะ อันนี้เป็นแดงหน้าวัวนะคะ คุณผู้ชมคะแดงหน้าวัวอยู่ที่80 บาทนะคะ เนี่ย แดงหน้าวัว80 บาทเด้อ นี่ค่ะ คุณผู้ชมคะสวยเนาะ ดูดิกัดสีแล้วนะคะ คุณผู้ชม อันนี้ไก่ราชาวดีนะคะ อันนี้เขาขายอยู่ที่350นะคะ คุณผู้ชม ไก่ราชาวดี350นะคะ อันนี้อะไรนะเพชรพันล้าน อันนี้เพชรพันล้านนะคะ อันนี้ก็อยู่ที่350เหมือนกันคุณผู้ชมคะ สวยๆเลยจ้ะ อันนี้เป็นหง อันนี้หงสุวรรณนะคะ คุณผู้ชม หงสุวรรณ อันนี้เขาขายที่300นะคะ นี่กัดสีแล้วนะคะ คุณผู้ชมคะสวยเนาะดูดิสวยมากๆเลย สวยจังเลยตะมุตะมิค่ะ คุณผู้ชม <laughs> อันนี้เพชรพันล้านเหมือนกันนะคะ นี่เพชรพันล้านกำลังกัดสีค่ะ คุณผู้ชมคะ3 ใบนะคะ นี่แทงหลอดออกมาแล้ว อันนี้อยู่ที่400นะคะ คุณผู้ชม สวยๆเลยจ้ะ ก็อันนี้ไม้ป่าก้านดำค่ะ อันนี้ไม้ป่าก้านดำ50 บาทนะคะ คุณผู้ชม50 บาท อันนี้ก็ไก่ราชาวดีเหมือนกันนะคะ ไก่ราชาวดี3 ใบกับอีก1หลอดนะคะ อันนี้อยู่ที่350นะคะ คุณผู้ชม อันนี้อยู่ที่303ใบนะคะ คุณผู้ชมกำลังกัดสีค่ะ คุณผู้ชมคะ แล้วก็นี่เลย อันนี้สวยมาก คุณผู้ชมดูดิ สวยจริงๆเลย สวยมากๆเลย อันนี้ดูดิ อันนี้เขามีชื่อว่าจอมทัพนะคะ คุณผู้ชมเขาแข็งแรงแล้วนะคะ อันนี้เขาขายอยู่ที่650ค่ะ คุณผู้ชมคะ สวยมากดูดิเนาะเขามี2ต้นค่ะ คุณผู้ชม นี่เขามี2ต้นนะคะ คุณผู้ชม อันนี้กำลังแทงหลอดค่ะ คุณผู้ชมคะอันนี้ที่650เหมือนกันสวยมากๆค่ะ คุณผู้ชมดูดิ และเป็นไม้แข็งแรงนะคะ อันนี้เป็นไม้บ้านนะคะ คุณผู้ชมคะ นี่ แล้วก็มีอันนี้สวยค่ะ คุณผู้ชมคะ นี่อันนี้สวยมาก อันนี้เป็นเงาะถอดรูปนะคะ3ใบกับอีก1หลอดค่ะ คุณผู้ชม3ใบกับอีก1หลอดนะคะ คุณผู้ชมสวยงามค่ะ อันนี้ สวยจังเลยอ่ะ <laughs> อันนี้500ค่ะ คุณผู้ชมคะ สวยมากๆเลย แล้วก็มีอันนี้นะคะ คุณผู้ชมค่ะ อันนี้คนเขาถามกันเยอะมากนะคะ คุณผู้ชม คนเขาถามกันเยอะมาก สาวสันกำแพงนะคะ เนี่ยมีอยู่ต้นเดียวค่ะ คุณผู้ชมคะ นี่สาวสันกำแพง สามใบกับอีกหนึ่งหลอดนะคะ คุณผู้ชม อันนี้อยู่ที่550ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ สวยมากๆเลยดูใบเขาก่อน ดูใบเขาก่อนค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่ สวยเนาะ <laughs> สวยมาก แล้วอันนี้ก็เป็นปาเต๊ะนะคะ คุณผู้ชมดูดิ ปาเต๊ะดูดิสวยงามมากเลยดูดิอันนี้350นะคะ ปาเต๊ะ2ใบกับอีก1หลอดค่ะ เป็นไม้ของภาคใต้นะคะ เป็นไม้หายากนะคะ เนี่ย นานถึงจะเจอทีนะคะ คุณผู้ชมแต่เขาสวยค่ะ สีสันเขาสวยมากดูดิ ปาเต๊ะค่ะเขามีชื่อว่าปาเต๊ะ และอันนี้เป็นฮองเฮานะคะ ฮองเฮา350ค่ะคุณผู้ชมค่ะ ฮองเฮา350อันนี้ตาลาแม่กุสุมา4ใบนะคะ คุณผู้ชม อันนี้ก็350เหมือนกันค่ะ คุณผู้ชม อันนี้ง้าวกวนอูนะคะ เนี่ยง้าวกวนอู อันนี้350เหมือนกันค่ะคุณผู้ชมขานี่นะคะ350เหมือนกัน แล้วมาดูฮองเฮาค่ะคุณผู้ชม นี่สวยมากดูดิฮองเฮาค่ะคุณผู้ชมค่ะอันนี้อยู่ที่550นะคะฮองเฮา5ใบค่ะคุณผู้ชมสวยมาก สวยจริงๆค่ะคุณผู้ชม นี่เรามาดูอันนี้อีกอันนี้สวยไม่มีที่ติเลยคุณผู้ชมค่ะดูดิ โอ้3ใบกับอีก1หลอดนะคะ คุณผู้ชม3ใบกับอีก1หลอด อันนี้650ค่ะ อันนี้เป็น อะไรอ่ะพ่อปีกกินารี
ปีกกินนารี
อันนี้ปีกกินารีนะคะ คุณผู้ชมดูดิดูความสวยงามของเขา3ใบกับอีก1หลอดนะคะ คุณผู้ชมนี่หลอดหนึ่งนะคะ3ใบกับอีก1หลอดค่ะ คุณผู้ชมค่ะ สวยมาก มีต้นเดียวนะคะ เนี่ยเขามีอยู่ต้นเดียวค่ะ คุณผู้ชมค่ะ สวยมาก ถ้าเอาไปเปลี่ยนกระถางใหม่ใส่กระถางใหญ่กว่านี้เขาก็จะโตกว่านี้นะคะ อันนี้เขายังไม่ได้เปลี่ยนกระถางค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ค่ะ อันนี้ไก่ราชาวดีนะคะ อันนี้กัดสีแล้วนะคะ คุณผู้ชม อันนี้กัดสีแล้วนะคะ กัดสีแล้วนะคะ คุณผู้ชม3ใบค่ะ3ใบ อันนี้อยู่ที่ อันนี้500นะคะ3ใบ500ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ อันนี้ก็3ใบเหมือนกันนะคะ ไก่ราชาวดีค่ะ แทงยอดออกมาใหม่ๆเลยค่ะ อันนี้500เหมือนกันค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ไก่ราชาวดีนะคะ คุณผู้ชม อันนี้รวยล้นฟ้าค่ะคุณผู้ชมค่ะรวยล้นฟ้าเขามีอยู่ต้นเดียวนะคะคุณผู้ชมเขาขายอยู่ที่350ค่ะคุณผู้ชม รวยล้นฟ้า นะคะเนี่ยใครอยากได้มันเป็นไม้มงคลด้วยนะคะคุณผู้ชมเราเลี้ยงไม้น่ะชื่อของเขาก็บอกอยู่แล้วนะคะว่า เขาชื่ออะไรอย่างเงี้ยเป็นไม้มงคลค่ะคุณผู้ชม อันนี้ก็สวยมากดูดิอันนี้หงเหินหรือหงสุวรรณ
หงสุวรรณ
อันนี้หงสุวรรณนะคะคุณผู้ชมค่ะสวยมากดูดิ สวยมากๆเลยเนาะ สวยจริงๆค่ะคุณผู้ชมค่ะดูดิ3ใบนี้นะคะอยู่ที่500นะคะเนี่ย สวยมากดูดิไม่ต้องไปลุ้นกัดสีแล้วนะคะเพราะเขากัดสีแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะสวยเนาะ สวยจริงๆ อันนี้พระนารายณ์ค่ะพระนารายณ์นะคะอันเนี้ย550ค่ะคุณผู้ชมค่ะ พระนารายณ์กัดสีแล้วนะคะคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมเอาไปเปลี่ยนกระถางใหม่เลี้ยงใหม่เขาก็จะโตกว่านี้ค่ะ นี่ อันนี้ชมพูอันดามันนะคะ อันนี้อยู่ที่150ค่ะคุณผู้ชมค่ะชมพูอันดามันอยู่ที่150นะคะเนี่ยแต่ใบนี้เดี๋ยวเขาก็คงจะทิ้งใบค่ะเดี๋ยวเขาแทงหลอดใหม่นะคะ นี่อยู่ที่150นะคะคุณผู้ชม อันนี้เป็น สีเบญจรงค์นะคะคุณผู้ชมอันนี้หนูเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กๆนะคะคุณผู้ชมขาเนี่ย ดูดิมันเขาสวยมากค่ะคุณผู้ชมขาสีเบญจรงค์นะคะอันนี้ขายอยู่ที่400ค่ะ มีอยู่ต้นเดียวนะคะ สีเบญจรงค์สวยมากค่ะคุณผู้ชม อันนี้เป็นเรืองลาหุนนะคะคุณผู้ชมขาเรืองลาหุนเขาขายอยู่ที่250นะคะเรืองลาหุนค่ะคุณผู้ชม สวยๆเลย อันนี้เป็นไฮไลท์ของวันนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะเนี่ยเขาสวยมากค่ะอันนี้เป็นบ่อเงินนะคะมีอยู่ต้นเดียวนะคะคุณผู้ชม นี่เป็นบ่อเงินอันนี้ขายอยู่ที่700ค่ะคุณผู้ชม นี่700นะคะมีอยู่ต้นเดียวสวยมากๆค่ะ
ไฟเล็ก500
อ๋อมีไซส์เล็กอีกอันหนึ่งเหรอเขาบอกว่าไซส์เล็กก็มีนะคะไซส์เล็ก2ใบ2ใบเหรอ
กล่อง
ไซส์เล็ก2ใบมี500ค่ะมีต้นนี้ต้นหนึ่ง700แล้วก็ไซส์เล็กอีกไซส์หนึ่งนะคะ500นะคะอันนี้เขาเอามาฝากให้ขายให้นะคะคุณผู้ชมคะนี่สวยมากเลยดูดีเนาะบ่อเงินค่ะคุณผู้ชม นี่แล้วก็มี อันนี้เราบอกไปแล้วใช่ไหม อันนี้เป็นหงหยกนะคะ คุณผู้ชม หงหยกอยู่ที่600ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ หงหยกอยู่ที่600นะคะ คุณผู้ชมดูดิสวยมากๆเลยเนาะ สวยมากๆเลยหงหยก
อันนี้ยังไม่รู้
อันนี้หนูยังไม่รู้จักชื่อนะคะ เพราะว่า ไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไร เพราะว่ามีคนเขาเอามาแลกค่ะ มาแลกบอนสีหนูก็เลยเอาไว้นะคะ แต่หนูยังไม่รู้จักชื่อว่าเขาชื่ออะไรนะคะ อันนี้ นั่นแหละหนู อันเนี้ยเก็บไว้ก่อนเนาะหนูยังไม่รู้จักชื่อค่ะ อันนี้เก็บไว้ก่อนเอาไว้รอบหน้าก่อนเนาะค่ะ อันนี้เป็นมิ่งมงคลนะคะ มิ่งมงคล อันนี้400นะคะ คุณผู้ชม สวยเนาะดูดิ สวยจริงๆเลย400ค่ะ มิ่งมงคล อันนี้ดอนเจดีนะคะ คุณผู้ชมค่ะ ดอนเจดีเขากำลังแตกสวยมากเลยค่ะ คุณผู้ชมดูดิ ดอนเจดีอันนี้อยู่ที่350นะคะ คุณผู้ชม ดอนเจดี อันนี้เป็น สอพิญญานะคะ คุณผู้ชมค่ะ สอพิญญาเหลืออยู่ต้นเดียวค่ะกำลังจะกัดสีเลยนะคะ คุณผู้ชม อันนี้ค่ะอยู่ที่300นะคะ คุณผู้ชม สอพิญญาต้นแม่เขาอยู่ไหนอะพ่อเอาต้นแม่เขามาดูหน่อย นี่สอพิญญาเดี๋ยวดูต้นแม่เขานะคะ คุณผู้ชมว่าเขาสวยมากค่ะ นี่ต้นแม่เขานะคะ คุณผู้ชม นี่ต้นลูกเขานะคะ นี่ต้นแม่เขาพอเขาโตมาเขาก็จะสวยประมาณนี้ค่ะ คุณผู้ชมดูดิความสวยของเขาแต่ต้นนี้ต้นแม่เขาหนูไม่ขายนะคะ หนูเลี้ยงไว้โชว์เฉยๆนะคะ เนี่ย ต้นแม่เขาสวยมากๆ คุณผู้ชม อันนี้ต้นลูกเขาอันนี้หนูขายอยู่ที่300นะคะ คุณผู้ชมคะสวยเนาะดูดิ สวยจังเลยอ่ะ <laughs> อันนี้เป็นร่อนทองนะคะ อันนี้ร่อนทองหนูขายอยู่ที่300นะคะ คุณผู้ชม สวยมากๆเลยดูดิ ขายอยู่ที่300ค่ะ คุณผู้ชมดูสวยมากเลย อันนี้เป็นออมชม อันนี้เป็นออมเงินนะคะ เนี่ยเป็นออมเงินเป็นไม้มงคลนะคะ คุณผู้ชมสวยมากเลย แล้วเขาจะมีออมชมพูอีกนะคะ คุณผู้ชม อันนี้250ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ นี่250นี่มาดูคู่กัน ถ้าเลี้ยงต้องเลี้ยงคู่กันนะคะ คุณผู้ชม อันนี้ก็250เหมือนกันนะคะ อันนี้ออมชมพูนะคะ อันนี้ออมเงินนะคะ ถ้าเลี้ยงต้องเลี้ยงคู่กันแบบนี้นะคะ คุณผู้ชม เขาจะสวยมากค่ะ คุณผู้ชมค่ะดูดิ แล้วเขาแตกหน่อออกเยอะเลยนะคะ คุณผู้ชม นี่สวยมากค่ะ คุณผู้ชม เลี้ยงคู่กันค่ะ อันละ250นะคะ คุณผู้ชมค่ะ <laughs> แล้วก็มีหนูก็มีอีกเยอะค่ะคุณผู้ชมมีอีกเยอะเลยนะคะ นี่อันนี้ไออะไรนะ
ฮกหลง
ฮกหลงนะคะอันนี้ขายอยู่ที่300เขามีหน่อด้วยนะคะหัวใหญ่ด้วยนะคะคุณผู้ชมอันนี้หัวใหญ่ด้วยมีหน่อด้วยนะคะคุณผู้ชมอันนี้300นะคะ หนูมีอวดอีกอันนึงคุณผู้ชมคะนี่อันนี้พญาขอมอันนี้หนูไม่ขายนะคะคุณผู้ชมหนูซื้อมาตั้งแต่ใบเล็กๆใบเท่านี้นะคุณผู้ชมแต่ตอนนี้เขาโตแล้วนะคะเนี่ยดูดิเขามีหน่อแล้วแล้วสวยมากค่ะคุณผู้ชมอันนี้หนูไม่ขายหนูเอามาอวดนะ <laughs> สตรอเบอรี่อันนี้หนูขายอยู่ที่400นะคะคุณผู้ชมดูดิเขาสวยมากคุณผู้ชมอันนี้ เพาะ เป็นสตรอเบอรี่บ้านนะคะคุณผู้ชมสวยมากค่ะคุณผู้ชมแล้วเขาแข็งแรงแล้วนะคะเนี่ยพร้อมที่จะลงกระถางปลูกได้แล้วนะคะ400นะคะคุณผู้ชม แล้วหนูจะมีอวดอีกอันนึง นี่คุณผู้ชมคะ อันนี้เป็นม่วงมงคลนะคะคุณผู้ชมดูดิ หนูหามานานแล้วหนูเพิ่งไปเจอมาค่ะคุณผู้ชมคะอันนี้หนูเอามาอวดอันนี้หนูไม่ขายนะคะหนูเอามาอวดเฉยๆค่ะสวยมากค่ะคุณผู้ชมค่ะ อันนี้เป็นไกเซอร์นะคะคุณผู้ชมค่ะ อันนี้ไกเซอร์ขายอยู่ที่100นะคะคุณผู้ชม แล้วก็อันนี้เป็นอีเหนานะคะอีเหนาขาวนะคะอันนี้อีเหนาขาวต้นละ50 บาททั้งหมดค่ะคุณผู้ชมค่ะ นี่นะคะต้นละ50 บาททั้งหมดเลยนะคะอีเหนาขาวนะคะคุณผู้ชม นี่สวยๆเลยจ้าดูดิ ต้นละ50 บาทนะคะ อันนี้เป็นไม้ป่าก้านดำนะคะอันนี้ต้นละ50 บาทนะคะคุณผู้ชม อันนี้50 บาท อันนี้100นะคะคุณผู้ชมไม้ป่าก้านดำ2 ใบนะคะคุณผู้ชม2 ใบ100ค่ะ และนี้ก็50 บาทนะคะคุณผู้ชมค่ะ นี่อันนี้ไม้ป่าก้านดำนะคะคุณผู้ชมอันนี้เป็นผีเสื้อนะคะคุณผู้ชมค่ะ อันนี้เป็นกวนอูเบบีกวนอูนะคะอันนี้50 บาทนะคะคุณผู้ชม อันนี้ก็เป็นอีเหนา50 บาทเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมค่ะ นี่อันนี้เป็นไม้ป่าก้านดำอันนี้50 บาทนะคะ นี่ก็เป็นอีเหนา50 บาทเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม อันนี้เป็น Bubble Red นะคะ Bubble Red อันนี้หนูเพาะมานานมากคุณผู้ชมค่ะเนี่ยหลายเดือนมากอันนี้50 บาทเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม นี่ดูดิ Bubble Red นะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็นกวนอูเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม กวนอู baby 50 บาทเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมค่ะ นี่อันนี้ก็เป็นกวนอูเหมือนกันอันนี้50 บาทเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม นี่ อันนี้ก็เป็นชมพู ไอแดงทับทิมนะคะหรือทับทิมสยามนั่นเองนะคะคุณผู้ชมอันนี้หนูขายอยู่ที่50 บาทเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม นี่ นี่มีอีก2อันค่ะคุณผู้ชมคะนี่มี2ต้นนะคะอันนี้ชายชนนะคะคุณผู้ชม อันนี้ชายชนกัดสีแล้วนะคะคุณผู้ชมคะอันนี้850พร้อมส่งค่ะคุณผู้ชม ชายชนนะคะอันนี้850พร้อมส่งมีอยู่ต้นเดียวนะคะคุณผู้ชมคะ ชายชน850พร้อมส่งค่ะ มีอยู่ต้นเดียวนะคะคุณผู้ชม ดูดิ แล้วอันนี้ก็เหลืออยู่ต้นเดียวเหมือนกันนะคะเนี่ย สวยมาก <laughs> สวยมากค่ะคุณผู้ชมคะอันนี้ขายอยู่ที่400นะคะคุณผู้ชม ของขวัญค่ะคุณผู้ชมกัดสีแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ400ค่ะคุณผู้ชมค่ะสวยมากด้วยของขวัญค่ะ ดู เดี๋ยว ไป ค่ะสวยๆเลยนะคะเนี่ย สวยมากๆค่ะคุณผู้ชมค่ะ ก็หลังจากที่พามาชมบอนสีกันแล้วนะคะถ้าใครชอบนะคะก็โทรมาสอบถามกันได้เลยนะคะเบอร์โทรศัพท์เดี๋ยวหนูจะทิ้งไว้ให้ตรงหัวคลิปนะคะคุณผู้ชมสำหรับวันนี้ก็คงแค่นี้ก่อนนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราหน่อยช่องขยันเที่ยวชาแนลเรานะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ สวยมากๆสวยมากๆ